สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทิมพิธาส่งข้อความถึงวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยบนเวทีโลก เรียกได้ว่าแห่ส่งกำลังใจแรงเชียร์กันเป็นจำนวนมาก สำหรับทีมวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่กำลังทำภารกิจบนเวทีโลกในการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ล่าสุดทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยส่งข้อความให้กำลังใจถึงทัพนักตบลูกยางสาวไทย ช่วงก่อนเกมระบุว่า ก็ติดตามทีมวอลเล่ย์บอลหญิงไทยมาโดยตลอดพอลูกสาวน้องพี่พิมพ์ลุ้นมากเฮตลอดเวลา ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้การแข่งขันครั้งนี้เข้าใจว่ามีแข่ง 3 สัปดาห์ก็ตั้งใจว่าจะพาพี่พิมพ์ไปดูให้ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ